ต้นไม้เลื้อยที่ให้ดอกสีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคน เขามีทั้งสีชมพูแล้วก็สีขาวด้วยนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตเร็ว และไม่ค่อยมีโรคและแมลงที่เข้าทำลาย เป็นต้นไม้ที่ฝากเทวดาเลี้ยงได้อีกต้นหนึ่ง เพราะสามารถทนการขาดน้ำได้หลายวัน ไม่ค่อยเอาแต่ใจ โตเร็วนะครับ นี่ต้องระลึกไว้เลย หากท่านที่มีพื้นที่สวนใหญ่สักนิดนึงแล้วมีผนังเป็นระเบียงที่จะต้องการให้เกิดการบังสายตา ก็ปลูกให้เขาเลื้อยเกาะกับผนังระแนงนั้น สำหรับท่านที่มีศาลาในสวนที่มีระแนงพาดอยู่ด้านบนแล้วต้องการไม้เลื้อยก็เป็นไม้เลื้อยอีกต้นหนึ่งที่เลื้อยเต็มหลังคาของท่านได้อย่างรวดเร็ว หากเราปล่อยเขาไว้ไม่ดูแลมีโอกาสหรือมีแนวโน้มมากๆที่จะเลื้อยคลุมต้นไม้อื่นๆในฟลอริดาเขาจัดเป็นวัชพืชร้ายแรงด้วยครับ